เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านมือสองราคาประหยัดนะครับคลิปนี้คุ้มๆเลยนะครับซื้อหนึ่งได้ถึงสองนะครับเป็นบ้านเดี่ยวจำนวนสองหลังนะครับพร้อมกับที่ดินสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตารางวาในราคาไม่แพงเลยนะครับแปลงนี้อยู่กลางหมู่บ้านเลยนะครับ นี่ก็เป็นแปลงหัวมุมนะครับ คือหัวมุมซอยนะครับไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับ โปร่งโล่งสบายครับบรรยากาศดีเงียบสงบ ใกล้กับสำนักงานอบต.นะครับอยู่อำเภอเมืองเลยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ ราคาเพียง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับซื้อหนึ่งได้ถึงสองครับ คุ้มๆกันไปเลยนะครับแปลงนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับอยู่ตรงอบต.กกคูนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับอยู่ตรงหัวมุมนี้เลยที่ลูกศรปักหมุดไว้นี่นะครับ แปลงที่ดินอยู่หัวมุมซอยนะครับ คุ้มๆถูกๆครับบ้านสองหลังที่ดินสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตารางวาราคา หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ